สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกาแฟขายดิบขายดีของกิฟฟารีนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกาแฟสมุนไพรเนาะ Bio Coffee เซเว่น in วัน สูตรน้ำตาลน้อยหรือว่า Reduced Sugar นะคะ ของยี่ห้อกิฟฟารีนนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมของสมุนไพรที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ มีอะไรผสมบ้างนะคะ ก็คือว่าเป็นกาแฟสูตรสำเร็จชนิดผงผสมเห็ดหลินจือสกัดนะคะ โสมสกัดเนาะ หล่อฮั่งก้วยสกัด ชะเอมเทศ สูตรน้ำตาลน้อยนะคะ ซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะ ก็มีอยู่ ยี่สิบ ซอง อ่า มาดูหน้าตาข้างในว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ อ่า หนึ่งซองก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แหละนะคะ หนึ่งซอง ซึ่งในแต่ละซองเนี่ยค่ะ ก็ส่วนประกอบก็เยอะแยะเลย อย่างสมุนไพรที่มีประโยชน์ที่อ้อพูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อ่าอันนี้มีอย.ด้วยนะค่ะ แล้วหนึ่งซองเนี่ยค่ะ ให้พลังงานแค่ เจ็ดสิบ แคลเองนะคะ อ่า ถ้าใครกลัวอ้วนเนี่ยก็คือเลือกสูตรนี้เลยเนาะ เป็นสูตรน้ำตาลน้อยนะคะ อ่า นี่ก็คือหนึ่งกล่องจะมีอยู่หนึ่งกล่องมีอยู่ ยี่สิบ ซองนะคะ อ่า ตามนี้ ยี่สิบ ซองนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองชงให้ดูว่าถ้ามาชงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาชงดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่หยิบมาหนึ่งซองเนี่ยนะ แล้วก็จัดการเลยค่ะ ตัดเลย <laughs> กระเด็นในหนึ่งซองนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ อืม กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม อ่า ได้กาแฟอร่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ